ฮือฮา เจนนี่ BLACKPINK อวดผมทรงใหม่ ลุคนี้น่ารักทำแฟนคลับทั่วโลกตะลึง ทำเอาบรรดาแฟนคลับแตกตื่นทั่วโลกเลย เมื่อเจนนี่ BLACKPINK ทำให้หัวใจของแฟนๆหลงใหลด้วยทรงผมใหม่ของเธอในคอนเสิร์ต BLONPINK ที่จัดขึ้นในกรุงเบอร์ลิน เจนนี่โชว์ลุคที่นุ่มนวลขึ้นด้วยหน้าม้าที่ตีกรอบใบหน้าของเธออย่างประณีต พร้อมกับผมยาวหยักศกของเธอ รูปลักษณ์ใหม่ของเจนนี่ได้รับความสนใจจากแฟนๆทั่วโลกในทันที ซึ่งแห่กันไปที่ฟอรัมชุมชนออนไลน์ต่างๆ รวมถึงบนทวิตเตอร์เพื่อแสดงความทึ่งในความสวยงามของเธอ